ตรงนี้เป็นทางรถไฟคิงกังเซนนะครับ นี่ มื้อนี้มาซ่อม ท่อนะครับ ท่อไอ้น้ำไหลลงนะครับ ปกติสิเป็นจั่งซี้เนาะ <coughs> ครับไหลลงมาจากข้างบน อ่า ระบายสู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าพากัน ไป ถอยรถตำท่อเขาแตกนะครับ เออจะก็เลยได้เปลี่ยนให้เขาหมดเลยนะครับ จากข้างบน มาถึงข้างล่างนะครับ อืมซื้อท่อมาใหม่ แล้วก็สิเปลี่ยนให้เขายกชุดนะครับ นายช่าง จากเมืองแพร่นะครับ แล้วก็ลูกมือนะครับ เด็กน้อย ม.หนึ่ง ใช้งบประมาณกี่บาทครับครั้งนี้ กี่เยนฮะ เอ้อพี่หนุ่ย
ประมาณหนึ่งม่อง
<laughs> ประมาณหนึ่งหมื่นเยนพะนะวะ <laughs> ถอยรถชน ท่อเอ่อระบาย ท่อรองรางน้ำฝนของเขาเจ้าแตก เอาอุปกรณ์จากโรงงานนะครับมา แล้วก็สิเปลี่ยนเป็นชุดให้เขานะครับ